สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกๆท่านครับ กับผมนายแพทย์สมชายพานุมาตรวิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราศีสไลย ในนามของพบสโซนที่หก ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอราศีสไลย อำเภอยางชุมน้อย อำเภอบึงบูร และอำเภอศิลาลาด ขอแสดงความยินดีต้อนรับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และผู้บริหาร ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษทุกๆท่านครับ ในเขตพบสโซนที่หก เรามีประชากรที่ ต้องได้รับการดูแลอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ท่าน แต่เนื่องจากภูมิประเทศและก็วัฒนธรรมประเพณีของประชาชนในเขตพบสโซนที่หกมีความใกล้เคียงกัน ฉะนั้นปัญหาอุปสรรคด้าน สุขภาพของพี่น้องประชาชนจึงมีความใกล้เคียงกัน คณะผู้บริหาร ของพบสโซนที่หก จึงได้มี การร่วมแรงร่วมใจกัน ในการสร้างเสริมพลังในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยในปีนี้เราได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของสถานบริการในทุกระดับ อาทิเช่น ในระดับโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง มุ่งเน้นให้มีการผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เอช เอ หรือเรียกว่า Hospital Accreditation องค์กรพยาบาลของทุกหน่วยงาน ใน เขตพบสโซนที่หก คือทั้งสี่โรงพยาบาล ก็มุ่งเน้นให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน คิว เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนอกจากนั้น โรงพยาบาลราศีสไลยในฐานะที่เป็นแม่ข่ายของพบสโซนที่หก ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเป็นที่รองรับของผู้ป่วยเฉพาะโรค เช่น สูตินรีเวช กุมารเวชกรรม ศัลยกรรม หน่วยโรคไต และอื่นๆ เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยในเขตพบสโซนที่หก และลดอัตราการแออัดในโรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนในระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล เราได้มีการมุ่งเน้นให้ ทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพบสโซนที่หก ให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาวระดับห้าดาว พร้อมกับมุ่งเน้นให้ทุก อำเภอได้พัฒนาในเรื่องของทีมหมอครอบครัว ในด้านวิชาการ ทางพบสโซนที่หก ได้กำหนดให้มีการประชุมวิชาการเพื่อเสริมสร้างวิชาการให้เข้มแข็ง โดยกำหนดว่าให้มีการจัดประชุมวิชาการโซนอย่างน้อยปีละสามครั้ง สำหรับการพัฒนาด้านบุคลากร พบสโซนที่หกนั้นเรามุ่งเน้นให้บุคลากรสาธารณสุขเราทุกๆคน มีความรักมีความผูกพันในองค์กร มีความสมัครสมานสามัคคี มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพให้เข้มแข็งเป็นแบบอย่างที่ดีกับ ประชาชนทั่วไป ในนามพบสโซนที่หก กระผมไข้ขอกราบขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้บริหารทุกๆท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนและให้ขวัญกำลังใจกับพวกเราชาวสาธารณสุขพบสโซนที่หก ทุกๆคนต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ